สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 8 กรกฎาคม 2566 คุณเปลวสีเงินเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อเรื่องว่าพิธาเกิดมาเพื่อหาแสงรายละเอียดที่คุณเปลวสีเงินเขียนเอาไว้มีแบบนี้ครับบอกว่าวันนี้ขอคุยเรื่องสภาพเจียมเจียมหน่อยนะครับเพราะหมดสภาพ เมื่อวานถูกคุณหมอที่โรงพยาบาลจับนอนแหงนหน้าอ้าปากเป็นชั่วโมงถอนเขี้ยวทิ้งซะแล้วกว่าจะกลับมาทำงานก็เย็นย่ำยังปวดหนึบครางหญิงถึงตอนนี้ก็ยังไม่หายฉะนั้นในสภาพสิ้นเขี้ยวและสลึมสลือในฤทธิ์ยาแถมหัวจะปวดอีกต่างหากเมื่อจำต้องคุยก็คุยกันแบบกงกงนี่แหละนะในความกงกงก็อยากได้รัฐบาลใหม่ที่พิธาเป็นนายกมีสาวไหมสิริกัญญาเป็นรัฐมนตรีคลังใจจะขาดไม่ใช่อะไรหรอกจะได้เบิกเบี้ยคนแก่เดือนละ 3,000 เอาไปซื้อสุราเสรีมาดื่มแก้ปวดจากถอนเขี้ยวสักกลมครึ่งกลมถ้า 3,000 ไม่พอก็จะไปกู้แบงค์ที่รัฐมนตรีไหมอนุญาตให้เปิดใหม่อีก20แบงค์แข่งดอกเบี้ยถูกมากินมาใช้ต่อ ยุคนายกพิธาจะประหนึ่งยุคพระศรีอามาโปรดยังไงก็อย่างนั้นเพราะทุกอย่างได้หมดสดชื่นตั้งแต่แหวกว่ายถือกำเนิดเป็นกุมารากุมารีในรังไข่ไปจนถึงตายเป็นผีขึ้นเชิงตะกอนพิธานี่ไม่อยากบอกเลยว่าเป็นตัวซวยแต่มันพาซวยจริงๆด้วยนะก็ดูสิสาวๆวอลเลย์บอลเป็นขวัญใจคนไทยทั้งประเทศอยู่ดีๆถึงขนาดชาวพารายกให้เป็นลูกสาวแห่งชาติแต่ไม่รู้ใครจัดฉากดันเสือกพาพิธาไปหาแสงในนัดทีมสาวไทยแข่งแถมจัดแจงให้ลงไปถ่ายรูปหมู่กับนักตบไทยในสนามเท่านั้นแหละซวยซามลามระบาดถึงนักตบสาวไทยทันทีจากลูกสาวแห่งชาติลดระดับลงไปลูกสาวใครลูกสาวมันไปเลยยิ่งโฆษกในสนามพร่ำอวยชนิดห่วยแตกยกตูดพิธาว่าเป็นสามีแห่งชาติเท่านั้นแหละไม่รู้ใครเป็นใครขากถุยถล่มเละแทนที่จะสำนึกสำเนียกในความละอองเสนียดเมื่อวานโพสต์ทวิตเตอร์เป็นภาษาอังกฤษถึงเทเลอร์สวิฟต์นักร้องนักแต่งเพลงระดับโลกผู้มากอัจฉริยะถึงขั้นสหรัฐยกย่องเป็นศิลปินแห่งทศวรรษและสตรีแห่งทศวรรษของสหรัฐด้วยข้อความที่โพสต์เนี่ยนะครับก็บอกว่าถ้าไทยโพสต์เขาแปลไว้แบบนี้บอกว่าเฮ้เทเลอร์ผมเป็นแฟนคลับตัวยงของคุณประเทศไทยกำลังกลับสู่เส้นทางประชาธิปไตยอย่างเต็มตัวหลังจากก่อนหน้านี้คุณจำเป็นต้องยกเลิกคอนเสิร์ตเนื่องจากการรัฐประหารขณะนี้คนไทยได้แสดงออกผ่านการเลือกตั้งแล้ว พวกเราทุกคนรอคอยที่จะต้อนรับคุณสู่ประเทศที่สวยงามของเรามาเล่นคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยและผมจะร้องเพลง Lavender Haze ด้วยกันเสียวแวบแทนเทเลอร์เลยจากดาวฤกษ์ค้างฟ้าที่ไม่มีแสงจากดาวฤกษ์ดวงไหนมาแข่งแสงบดบังเธอได้แต่เธอจะซวยก็ตอนนี้ตอนที่พิธาโหนนี่แหละความจริงพิธาไม่ใช่นักการเมืองคนเดียวที่โพสต์ให้เธอไปเปิดคอนเสิร์ตที่ประเทศนั้นนี้ก็มีหลายประเทศที่ชวนเธอไปแต่เขารู้จักกาลเทศะและรู้ภาวะแห่งตนในการชวนคือผู้นำประเทศที่ชวนเขามีตำแหน่งฐานะอยู่แล้วเชิญชวนเพื่อการแสดงโดยตรงโดยไม่เอาการเมืองไปปน คือเขาไม่ได้เชิญในลักษณะเอาไปโหนหวังอิงแสงแล้วดูพิธาทีตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ทุกอย่างยังคาบลูกคาบดอกตัวเองเป็นอะไรตอนนี้ตอบตัวเองได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ทำ show off ข้านี่แหละนายกสัญลักษณ์ประชาธิปไตยตีขลุมว่าเป็นนายกแล้วแถมพูดซะเต็มปากเต็มคำประเทศที่สวยงามของเราถามจริงๆเถอะสวยงามของเรานั่นน่ะในรอบ8ปีที่พวกมึงพยายามขยี้ขยำทำลายเมืองทุกวี่ทุกวันแต่กระนั้นยังมีคนคนหนึ่งเสริมสร้างรักษาที่พวกมึงทำโทรมให้สวยงามสง่าอยู่ได้จนมึงเอาไปอวดเขาในวันนี้นั่นแหละมึงพูดชนิดฉกฉวยเอาแบบไม่อายคนนั่นก็ไม่ว่าแต่ควรอายหมามันบ้างน้อยโพสต์ไปได้ก่อนหน้านี้คุณจำเป็นต้องยกเลิกคอนเสิร์ตเนื่องจากการรัฐประหารแล้วจู่ๆวันนี้ตัวเองนอกจากโกหกไปวันๆยังไม่ทันมีตำแหน่งอำนาจได้ทำอะไรสักอย่างกลับพูดเต็มปากใช้ช่อโทรไปชวนผมว่ายังจะเข้าท่ากว่าสวัสดีค่ะคุณเทเลอร์อีกไม่นานประวัติศาสตร์ยุบพรรคก็จะซ้ำรอยตามที่คุณเทเลอร์หวังแล้วล่ะค่ะคุณเทเลอร์ทราบไหมว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันจะไม่สำเร็จในประเทศไทยวันนี้มันกำลังจะสำเร็จแล้วรัฐบาลที่เป็นตัวแทนประชาชนที่เชื่อในเรื่องอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนกำลังจะล่มชาติล้มสถาบันประเทศค่ะคุณเทเลอร์ตื่นเต้นมากฟ้าสีทองของอำไพอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ที่อนาคตใหม่ข้างหน้านี้เองก้าวอีกไม่ไกลก็จะถึงแล้วค่ะดีใจประชาชนดีใจจะได้ฉลองใหญ่ติดคุกยุบพรรคค่อนข้างแน่ค่ะคุณเทเลอร์เนี่ยถ้าคุณช่อโทรไปคุยแบบนี้เทเลอร์สวิฟอาจจะมาเปิดคอนเสิร์ตเฉลิมฉลองในวาระ แผ่นดินไทยสูงขึ้นก็ได้นะถ้ามาจริงก็ให้เปิด2รอบไปเลยรอบแรกเป็นรอบแผ่นดินสูงรอบที่2ถ้าเป็นไปตามที่ไหมสิริกัญญาให้สัมภาษณ์นักข่าวเมื่อวานที่ถามว่าได้เสียงสวถึง64เสียงหรือยังไหมที่สภาอุตสาหกรรมย้อนรอยถามเรื่องนโยบายค่าแรง450 บาทซะจนคลำทางหนีไม่ถูกตอบว่าขณะนี้เสียงครบแล้วแต่ยังคงต้องทำงานต่อเนื่องเผื่อมีกรณีบางท่านคือสวอาจเปลี่ยนใจจะได้มีสำรองเอาไว้เพราะเราไม่มีทางทราบได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหน้างานสาธุขอให้จริงดังไหมว่าพิธาจะได้พรวดเดียวจากมดลูกรัฐสภาเป็นนายกคอนเสิร์ตเทเลอร์สวิฟต์รอบที่2จะได้เป็นรอบแผ่นดินต่ำไงล่ะนี่คือสิ่งที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่8กรกฎาคม2566นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นกันได้แต่ว่าการแสดงความคิดเห็นนั้นก็ขอให้เป็นการแสดงความคิดเห็นแบบสุภาพชนไม่ใช่การแสดงความคิดเห็นที่ให้ร้ายหรือว่าด่าทอใครก็ตามซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยครับอาจจะทำให้ท่านเองที่ไปแสดงความคิดเห็นนั้นต้องติดคุกติดตารางเสียเงินเสียทองนั่นก็เป็นเรื่องของท่านเพราะเป็นสติปัญญาเป็นความคิดของท่านนะครับก็ขออนุญาตคุณเปลวสีเงินหยิบยกบทความของท่านนั้นมาให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันครับ